เวลาที่เราอยู่กับตัวเองบ่อยๆ บ่อยมากๆ เราจะมีความรู้ชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นในตัวเราก็คือว่า เราจะรู้ว่าจริงๆแล้ว ความสุขที่ต้องพึ่งสิ่งเสพ มันไม่เคยเติมเต็มหัวใจเราจริงๆ ลึกเข้าไปข้างใน เรายังคง อยากได้มันอีก ดูหนังเรื่องนี้สนุก เอ๊ะ เรื่องต่อไปมันคืออะไร ทุกอย่างต้องเพิ่มดีกรี ถึงจะมีความสุขมากขึ้น เพราะฉะนั้นนี่ไม่ได้เรียกว่าความสุข แค่เป็นช่วงเวลาที่ความทุกข์บรรเทาลงหรือลดน้อยลง ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง แต่ความสุขที่แท้จริงมันเกิดขึ้นจากปัจจุบันขณะ ที่มันไม่ต้องพึ่งสิ่งใด เชื่อมโยงกับทุกสิ่ง ในขณะนั้น